ใครจะไปรู้เยอะ
เออต้องใส่อีกลายหนึ่งอู้
แบบว่ามันจื้อ
ใช่ นั่นแหละนี่เห็นไหมใส่ลายนี้ได้เยอะกว่าตั้งเยอะ นั่นพอดีเลย
เอาแล้วยกไอ้นั้นมาทับเลย
ใช่ยกฝั่งนู้นขึ้นมา
เอ
ดูนี่
อ
สวัสดีค่ะนี่เถียงกันเถียงกัน
ไปเป็นเปรี้ยว
นี่แหละยางอยู่ข้างบน
หนักเหมือนกันนี่ อีคนซื้อมาได้ใช้คนใช้มาได้ซื้อ ตั้งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราเรียงข้างหน้าก่อน เออเดี๋ยว จะร้านตัวโถ เยียบหนู
มันติด
เจียบว่าไอ้เราใจโง่ เออ เจตนาวีนะ
เอา นี่
ยังเดี๋ยววางแล้วเราบิด
โอ้โหนี่ผิดอันนี้เลย
ตื่นนะ เออ
เออ
เย่เลย อยู่คนละข้าง
เนาะ
อ๋อกินจุง
เอาขึ้นบนก่อน
อันนี้เราก็มา
กี่ใบเจ้า
ขน
นี่
โลงนะคะโลง โลงที่เขาบริจาค ก็เอาไว้ที่นี่นะคะอันนี้เราก็จะ
บ้านหลังสุดท้ายของพวกเราครับ
อะไรนะคะ
บ้านหลังสุดท้ายของทุกคนครับ
อ๋อบ้านหลังสุดท้ายนะคะนี่กู้ภัยปราสาทนะ
ครับผม นำเอาไปใช้เอาไปให้วัด
อันนี้เราจะเอาไปที่วัดนะคะ
ที่อยู่ห่างไกลครับ
เราจะเอาไปที่วัด อัน แล้วอันที่อยู่ตรงนี้มันมาจากไหนอะคะ
มาจากพระอาจารย์เต๋าเนี่ยครับ
อ๋อมาจากพระอาจารย์เต๋า
วัดภูเขครับ ครับสันติโกมาจากวัดสว่างโสภณ
เอาแล้วเอามาไว้ตรงนี้บอก
ครับเอากระจายมาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปส่งไปที่ชายแดนวัดตามชายแดนด้วยแล้วก็วัดที่ห่างไกลครับ
อ๋อ นี่มาจากพระอาจารย์เต๋านะคะวัดสว่างโสพล
ใช่ครับ
เนาะใช่ไหมคะอืม ก็เอามาลงไว้ตรงนี้แล้วทีนี้พอเวลาวัดวัดไหนที่วัดไหนที่ที่ขอมาเหรอคะวัดไหนที่ขอมา ก็ จะขนไปนี่ตอนนี้ก็
ไม่มีรถมาขนเราก็จะขนไปให้ครับ
ไม่ไม่มี
มีรถคน
นี่ค่ะ
รถผีบอก
ก็โดย อ่า พี่เอกพี่เอกนะคะนำทีมโดยพี่เอกนะคะนี่กู้ภัยสว่าง สว่าง
สองสี่หก
จุดประสาท
เออแต่เรื่องโมอะไรโมเรื่อง
จุด <laughs> จุดอำเภอปราสาทนะคะ นี่
เอาสิบสองไหมสิบสอง
นี่ก็เราก็ได้
ล็อตนี้ไปเดี๋ยวล็อตใหม่มา
รถนี้ไปรถใหม่มาอ่ะนี่เราก็ได้ รถหกล้อนะคะเมื่อเช้าเราไป เอาหินเอาทรายนะคะไปร่วมบริจาคให้ผู้ยากไร้แล้วเราก็ได้ใช้รถคันนี้นะคะ คันนี้ไม่ใช่รถเรานะแต่ว่าก็ได้บุญด้วยกันนะคะเขา เจ้าของรถหจกนิยมดีนะคะก็ ร่วมรับบุญไปด้วยกันเนาะ เขา เราเอารถมาเพื่อที่จะขนหินทรายเสร็จแล้วอ่า
สี่
อ่าเราก็มาขนตรงนี้ต่อนะก็ได้ร่วมบุญพอดีว่า
หนึ่งสองสามสี่
รถก็มาทำงานแถวๆนี้พอดี
สามใบ เรียกกันให้ลงตัวแล้วสามใบข้างบน
รถก็มาทำงานอยู่แถวอำเภอปราสาทพอดีเราก็ได้ ใช้งานก็ได้เป็นร่วมบุญนะคะถึงเจ้าตัวเจ้าของรถไม่ได้มาก็ได้ร่วมบุญด้วยกัน เพราะเป็นรถเราก็เป็นน้ำมันเราเป็นพลขับอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้นเลยร่วมบุญก็มีหลายอย่างนะไม่ใช่ว่ามันมีหลายแบบเนาะการทำบุญนี่เนาะมันไม่ได้ทำ อย่างเดียว
จะไหลไหม
จะไหลไหม
ลงซิ่งไม่รู้
ถ้าลงซิ่งถ้าไหลตกลงไปนี่จะมีคนตกใจไหม
ทาง ลูกขี้เลย
นี่ ก็อนุโมทนาบุญนะคะด้วยกับทุกๆคนทุกๆ สายบุญเนาะหลายอย่างนะคะ ได้กี่อัน ใช่ไหมถ้าเออวางลายนี้เหมือนนั้นพี่เอกว่าได้ยังตั้งเยอะเฮ้ย
ไปแค่สิบใบ
นี่
เพื่อนวาง
เอง
มันก็
อีกเอาด้วยบอกใบหนึ่งตัว
มันก็ได้เยอะไง
ไม่อะ ถ้าเอาจะขนไปให้
มันก็ได้เยอะกว่าตอนที่ตัวเองจัดอันแรกไงอันแรกตัวเองจัดได้ไม่กี่ใบ
อันนี้ก็ว่าภาพ
เขาก็
ครบแล้ว
นี่
หนึ่งบ้า
เจ็ด
หนึ่ง
เก้า ห้า
เก้าอีกใบหนึ่ง เออ
บอกว่าอีกใบหนึ่งให้เองไง เป็นใครไง
นี่ก็ งานกู้ภัยนี่ก็เป็นงาน งานทำด้วยใจเหมือนกันนะคะกู้ภัยก็จะมีผู้สนับสนุนบ้างนะคะ
ให้กับนำหรือให้กับตาม
ฮะ
ให้กับนำหรือให้กับตาม
สรุปให้กับใคร
ให้ขับนำหรือให้ขับตาม
อ๋อได้ยินแต่ให้กับนำหรือให้กับพระ
เออ
ไอ้ทาน เราถวายด้วยเราจะ นำกันนะ ตามกันนะ
นี่ก็เดี๋ยวเราก็จะไป วัดนะคะเอาไปส่งที่วัดนะคะไปร่วมเดี๋ยวเราไปรอถึงวัดกันนะคะ เอฟ ซี เดินทางกัน
ไปถึงบ้านแกจอย เจ้าเจ้าเอาของไว้
อะไร
แต่ก่อนนี่แบบ
หัวหน้าครับ
นี่ไปไหนไปได้หมด
อยู่ที่ไหนครับ
วันนี้ ตั้งแต่อาปีโป้มานี่
ให้จะมาที่วัดเลยเนี่ย
โอ้
ใช้เวลา
ไม่ได้ประโยชน์แล้วไง
เดี๋ยวก็ ปีโป้
เดินไปเอี่ยวลำ อ่ะเดี๋ยวเรารอเดินทาง เอฟ ซี ไปเจอที่วัด
ทำประตูวัดไม่เผื่อรถบรรทุกเข้ามาเลย
ถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะถึงกันแล้วนี่ก็ที่ลงนะคะที่ลง เรา เอามาลงที่วัด
ลงตรงไหนนี่
อันนี้ถ่ายคลิปหรืออะไร
บอกทางระยะ
นี่ก็ถึงแล้วค่ะถึงวัดแล้วยก ไว้นะคะเพื่อที่บริจาคนะคะให้กับผู้ยากไร้ นะคะ นี่ก็ถึงที่หลวงตาช่วยยกด้วย <laughs> หลวงตาก็ช่วยยก นี่ค่ะอันนี้ก็ ค่ะร่วมบุญรับบุญไปด้วยกันค่ะ กับ เนี่ยค่ะ
โรงงานหนอ นี่แหละเรียกว่าโรงพระช่วย พระช่วย พลังกันหมด
ก็เอาเรียงไว้นะคะ
นี่นี่
เพื่อที่ เนาะเวลามีงานนะคะนี่แหละ ไว้บริจาคให้กับผู้ยากไร้ บ้านหลังสุดท้ายนะคะของทุกคน
ไอ้คุยกันก่อนทุกคน
เอ อหรอ
คุยกันก่อน คุยกันก่อน
รู้
เออคุยกันก่อนวะ
รู้ เอาโซ่แล้วแค่นี้โอ้
คุยกันก่อนวะ ดู เออไม่คุยกันเราไปหมดเลย
ปีหน่อย
นี่ก็ นำทีมนะคะโดยพี่เอกนะคะกู้ภัย
รถลง
สว่างกู้ภัยสว่างปราสาทนะคะจุดอำเภอปราสาทนะคะ
รถลงโอ้ย ยักแยกเขาได้ไหม มึงคือเรื่องพันเลย ถ้าลึกพวกเราเนาะ
หวังว่าใครเห็นคลิปนี้นะคะ ก็คงจะหายข้องใจนะคะ บางทีบางคนยังข้องใจว่า
ใครสนใจก็บอกนะ
เอ่อ ช่างเอี๋ยวอ่ะ ยังเป็นกู้ภัยอยู่ไหมอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นค่ะ แต่ว่าด้วยบางทีด้วยคนเราอ่ะ มันก็มีหน้าที่นะคะ หน้าที่การงานนะคะ แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะ
อ้วนเลย
แล้วก็ช่วงอุปสรรคช่วงปัญหาของชีวิตนะคะ
ได้
แตกต่างกันไปนะคะ
บางรอยไป
ก็คือนั่นแหละค่ะ มันก็ต้อง
โดนมาแล้ว
ว่างเว้นห่างหายไปนะคะ ถ้าเราเริ่มตั้งหลักได้พอที่จะมีเวลาหรือตั้งหลักอะไรหลายๆอย่างเราก็เนี่ยค่ะ ยังหันมาเหมือนเดิม ก็เป็นยังไงก็อย่างนั้นค่ะ จิตใจก็ยัง ช่วยเหลือ
ไหนอ่ะอีกวัดยัง
ส่วนที่ช่วยได้นะคะส่วนที่ช่วยได้
เร็วไปเลย
นี่ค่ะ พี่เอกของเรานะคะ เสื้อแดงนำทีม
อ่า
เรียบร้อย
จะไปก็ไปเปลี่ยนชุดก่อน
นี่ ก็จะเอาไว้ในนี้นะคะ ไว้เก็บไว้เนาะเพื่อไว้บริจาคนะคะ
เวรีบานี่
ก็โอเคค่ะ นี่ก็ อนุโมทนาสาบุญกับทุกๆสายบุญนะคะ ทุกๆสายบุญก็ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ